สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเพื่อสุคนเนาะมื้อนี้ก็มาพ้อกับช่อง <coughs> บ่าวภูมิ Official เนาะพี่น้องเนาะสำหรับไอ้ชุดนี้คือชุดงบน้อยเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาผู้อื่นเด้อพี่น้องเด้อนี่ไผมักก็ตามเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้ออาจสิลงหลายคลิปแหน่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าพี่น้องจะอันนี้สำหรับคนงบน้อยเนาะแอดน่ะสิให้แค่หกคู่เนาะพี่น้องเนาะงวดวันที่สิบเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อนี่งวดวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดหกเจ็ดลาวพัฒนา งบน้อย แอดให้แค่หกคู่เนาะพี่น้องเนาะแอดให้แค่หกคู่เด้อพี่น้องเด้อสำหรับงบน้อยนี่เนาะพี่น้องจะว่ากันเด้อพี่น้องเด้อแอดอาจสิลงหลายคลิปแหน่เพราะว่ามันก็เป็นเพียงแนวทางเนาะพี่น้องเนาะมันก็เป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้องกับบนล่างคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อบางคนโอ้ยลงหลายคลิปบ่จักสิเอาคลิปใดอ้าวเจ้ามักตัวใดเจ้าก็เอาตัวนั้นเนาะพี่น้องแอดก็ให้บ่าวภูมิก็ให้เพียงแนวทางเนาะพี่น้องเนาะที่เจ้ามักตัวใดเจ้าก็เอาตัวเนาะพี่น้องบาดเจ้าแอดบ่าวภูมิสิมาจับคู่ให้เนาะบาดแปดห้าแปดหกแปดเก้าห้าหกห้าเก้าหกเก้านี่อ่ะพี่น้องมักก็แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อนี่ให้แค่หกคู่แล้วพี่น้องตัวเลขมีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะเป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้องเด้อนี่ใครมักก็แคปหน้าจอพี่น้องสำหรับชุดสามโตวก็สิมีอยู่เนาะนี่แปดห้าหกห้าหกเก้านี่อ่ะชุดสำหรับชุดงบหน่อยเนาะพี่น้องหกคู่เนาะอ่ะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวภูมิ Official นี่เด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีพี่น้องขอให้ปังๆพี่น้อง